ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องมนเลิฟวิถีบ้านทุ่งบ้านสวนค่ะ วันนี้อากาศดีดีนะคะ ลม ลมพัดแรงแต่เช้ายันค่ำเลยวันนี้ ลมตลอดทั้งวันเลย เดี๋ยวพาเด็กๆไปวิ่งเล่นโต้ลมก่อนนะคะ ชอบใจใหญ่เลยนะคะ เด็กๆนะคะ ได้ออกวิ่งเล่นเนี่ยชอบใจกันใหญ่เลย ดื้อสุดๆนะคะ ออมทอง
ไปไปมานี่มานี่ มานี่เร็ว ออมทองไปออมทองก่อนหยุด มันทำไมมันดื้ออย่างนี้ กินน้ำอ่างบัวด้วย พี่ถุงทองจะไปไหน มาเลยมาเลย วิ่งไปละ วิ่งไปแล้วนุ่น พาเด็กๆไปเล่นบ้านป้าลอมก่อน ไป ไปแม่พาไปเที่ยวบ้านป้าลอมไป มามามา
เอาไปเรียกถุงทองไปน้องเงิน
ออมทอง
ไอ้ออมทอง
ไปไหนอีก ไปไหนอีก ไป ไปมาลูกมา มามามา ออมทอง เอาไปขายเลยนะปะเอาไปขายปะ โอ้ยสุดยอดไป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 เอาวิ่ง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  เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่ง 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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยออกกำลังกายเร็วๆ ออกกำลังกายอย่ามาใกล้ขายายมนเลยเหยียบขาหักเลย วิ่ง ไป ออมทองเอ้ย ดื้อนี่ไม่มีใครเกินเลย อุ้ยรถมารถมาเดี๋ยวแม่อุ้มก่อนแม่อุ้มก่อน ออมทองหยุด ออมทองหยุด อุ้ยออมเงินมา ออมเงินมาออมเงินมา เห็นรถไม่ได้นะ เห็นรถเราก็วิ่งใส่เลยมันไม่กลัวรถกันเลยนะเด็กพวกนี้นี่ อุ้ย ลมทั้งวันวันนี้ลมแรง ปล่อยไม่ได้เลยออมทองเนี่ย อุ้ยเหนื่อยกับออมทองปล่อยไม่ได้เลย ในบ้านพี่ลอม เป็นจังใด เนาะโอ้ใส่ประตูห้องน้ำแล้ว โอ้ย ช่างศักดิ์นี่สบายกว่าเพื่อน มาย่ำได้เห็นช่างศักดิ์นั่งเล่นอยู่
พอได้ครับพอได้นั่งครับ
<laughs>
มีเวลาเลยครับ
เอาเงิน ไม่ใช่บ้านเรานะออกมา
ใครหนอ
<laughs> ใส่ประตูห้องน้ำแล้ว แล่นซื้อของเบิดมือติไม่โตล่อม
ใส่ตัวใส่ตัว
โอ้ย
ใส่แจงเรา
กับบอกเล่าให้มันจบเนี้ย
มันก็เปิดลืมน้ำ
<laughs>
มันก็หัวไปเรื่อยจะนั่งอะไร มันน้องวิ่งมันก็แม่นเลย
ติดประตูนี่ก็ใส่ได้เลยมันบ่ห้องน้ำมัน ป้า
โอ้ยเราอาบแต่เมื่อวาน
<laughs>
โอ้ยแม่นแล้วดูเก่า วานดูเก่า
แล้วไปซื้อฟักบัวมา เอาเงินสำรวจใหญ่เลยลูก
เอามา
หืม เอาเงินสำรวจใหญ่เลย โอ้ เคาน์เตอร์ปูกระเบื้องแล้ว เคาน์เตอร์ปูกระเบื้องแล้ว งามงามงาม ข้างล่างเก็บของนะคะ ข้างล่างเก็บของ ปวด <laughs>
ทั้งเถอะ
ลมพัดเย็นๆมัน
เย็นต่อโทรศัพท์เขาทั้งเธอเลย ยาไปซักลืมข้าวเหยียบนะเออต่อเขาเธอ
เหยียบอะไรครับ
<laughs> เอาเงินนี่เราเหยียบนี่ เฮ้ยขันเอาเงินเหยียบโทรศัพท์แตกนี่จะสิวางไดเนาะ
มานี่มานี่มานี่แล่นไว้ไว้ไว้
เพิ่นจำได้เด้จำเสียงได้ อันนี้ปล่อยบ่ได้นี่ปล่อยแล้วปวนเลย ต้องอุ้มไว้เลยออมทองต้องอุ้มไว้อย่างนี้ตลอดปล่อยไม่ได้เลย ออมทองนี่ เหมือนลิง อุ้ย ขนาดว่าลิงดื้อออมทองดื้อกว่าลิงอีก ห้องน้ำเสร็จครัวเสร็จแล้วเราก็ใช้ได้แล้ว ปงปงชึงโอ้ทางนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ปงปงชึง นี่นะคะปิดถังแซดเรียบร้อยแล้ว ต่อท่อป่าโปงป่าปา เดินท่อประปาเรียบร้อยหมดแล้วจะเสร็จแล้วเนี่ย ใกล้จะสมบูรณ์แล้ว โอ้ย อันนี้เป็น ท่อระบายน้ำทิ้ง น้ำอาบนะคะน้ำอาบน้ำทิ้ง ประปารอบบ้าน ต่อเสร็จเรียบร้อย พร้อมใช้งาน อุ้ยลมเย็นดี ลมเย็นดีลมเย็นดี แค่นี้ก็สุขเกินพอนะคะบ้านสวนหลังเล็กๆ เมื่อยอุ้มถุงทองเอ้ยออมทอง ปล่อยไม่ได้เลยจะวิ่งสนทั่วไปหมดออมเงินที่ไหนลูกมามาป้าไปวิ่งไปวิ่งเล่นป้าออมเงินปะ ออมเงิน ออมเงินอยู่ใส่หลังเหรอ ฮะ ไปใส่ละตัน
เอาเงินเอาเงิน
ออมเงิน เอาออมเงินอยู่ไหนอ่ะลูก มันไปเสียง ไปเสียงหมาคอยละบัดนี้ แม่น้องตั้นก็ ทำหน้าที่ทุกวันนะคะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ทุกวันเช้าเย็นเลยนะคะส่วนพี่ยูโร กำลังงามนะคะต้นไม้ก็กำลังงาม ออมเงินแม่จะกลับบ้านแล้วออมเงินเลยไม่แม่นออกมาหรอบ่ตั้น ตั้น น้องออกมายังตั้น ฮะ น้องออกมายัง บ้านมาเจ
หายป่ะครับ
หายบ่ ฮะ แต่ว่าเมื่อแล้วนะไปไปตามหาออมเงินเถอะลูกมามาออมทองมา ออมเงินเอาไปเป็นรักเมื่อหรอบ่ ไปไปไปออมออมเงิน หนีกลับบ้านแล้วลูกปะ มาเร็วมาแล้ว เออรักหนีเมื่อแล้ว